สวัสดีครับ บ้านสวนลุงหนวดปะอาวยินดีต้อนรับครับ วันนี้จะ นำนำชมบ้านคอร์ดวูด จากจินตนาการของลุงหนวด ก็จะโชว์ประตูก่อน ประตูนี่สไลด์ เป็นไม้มันปลาครับ สร้างแบบเลื่อนอันนี้ออกแบบเอง ผนังบ้าน ผนังบ้านอย่างนี้ มันเป็นสไตล์ของฝรั่งเขาเรียกว่า cordwood cordwood ก็คือเอาไม้มาตัดเป็นท่อนๆแล้วเอามาเรียงก่อกันแล้วก็ก่อประสาน อันนี้ก็คิดสูตรของปูนประสาน เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะแตกแยกออกไป ไม้พวกนี้ก็เป็นไม้ที่เราปลูกเองตั้งแต่ปีสามเจ็ดสามแปด เราก็ตัดมาใช้งานได้ เดี๋ยว ซ้ายขวาจะมีรูปแบบแบบเดียวกัน ก็รูปประตูให้ดูอีกทีนึง เคยไปถาม ถามในเน็ต ชุดรางเลื่อนชุดเนี้ย ต้องสั่งทำสั่งทำในราคาหมื่นสองพันบาท แต่ลุงหนวดก็มาใช้วิธีคิดเอามูเล่เอาเหล็กมาทำ รางเลื่อนเองตกอยู่แค่สองพันกว่าบาท บานประตูนี่เป็นไม้มันปลาหรืออันเก่า ฝั่งนี้เราก็ใช้หน้าต่างเก่า ก็สไตล์ธรรมชาติ เรียบๆง่ายๆ สบายๆ อันนี้ก็เป็นไม้สักเก่า ก็สไตล์เราเหมือนย้อนยุคไปโบราณโบราณหน่อย ตัวนี้เป็นแทงน้ำแทงน้ำมีสั้นปีสามเจ็ดสามแปดเราก็เลยมา พอจะทำบ้านหลังใหม่จะมาอยู่กับแทงน้ำ ก็ อะแดปรวมกันส่วนหนึ่งของตัวบ้าน นี่เป็นหน้าต่างแบบโบราณบานเลื่อน ก็อันนี้เป็นตัวนอกมันล็อกตายเลื่อนไม่ได้ต้องไปเลื่อนข้างใน อันนี้ก็กุด้วยมุ้งลวด นี่เป็นห้องนอนสะดวกสบายละแล้วกุมุ้งลวดภายใน เอาเชิญเชิญเข้าบ้านกันครับ ครับเชิญเข้าภายใน ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะจาก จากเพื่อน YouTube ทั้งหลาย เราจะนำ นำท่านเข้าชม ภาพจินตนาการของลุงหนวด ลุงหนวดคิดเอง แล้วก็วิธีการสร้างก็ ใช้ช่างชาวบ้านเนี่ยครับไม่มีแบบมีแปลน ก็ ค่อยๆปรับแบบแผน โครงสร้างแปลน แบบบ้าน อยู่ในสมองลุง ก็เลยค่อยๆทำไปใช้เวลา สองปีกว่า บ้านหลังนี้ เนาะ ดูช่องลมครับช่องลมมีใช้ ใช้ไม้ไผ่จากในสวนที่เราปลูกเองเนี่ยคือไม้เกือบ แปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นไม้ที่ปลูกเองแล้วเราก็มาดัดแปลงทำลมจะโฟ ไม่ติดแอร์ให้เต็มที่พัดลมหนึ่งอัน อันพวกนี้ ใช้ไม้มันปลา มาสร้างเป็นเคาน์เตอร์ ก็ วันข้างหน้าอาจจะได้รับแขกทำเป็นบาร์ บาร์กาแฟ กาแฟสมุนไพร เนาะก็ ทำสไตล์นี้แหละ เย็นสบายดูฝ้านะฮะฝ้าก็ คิดออกแบบให้ช่างเขาทำ ก็มี หลายไม้ ที่มาสลับกันมีทั้งไม้ประดู่ ไม้อลาง ไม้นนทรี แล้วก็อันนี้ไม้เหลียงไม้เหลียงคือตระกูลเดียวกับสตอ เนาะต้นใหญ่กลิ่นเขาจะออกกลิ่นเขียวๆแล้วตอนตอนเลื่อยใหม่ๆเพราะฉะนั้นมอดเขาไม่สนใจ แล้วมีไม้ไผ่แจม ส่วนผนังด้านนี้ ก็จะเป็น ไม้ปีกไม้ปีกที่ ปกติพวกเลื่อยไม้เสร็จเขาก็จะเอาส่วนเนี้ยเข้าเตา เผาเป็นถ่าน แล้วก็ไปขอซื้อมาว่าถ้าหากว่ากองนี้ ถ้าเป็นถ่านแล้วได้กี่กระสอบเป็นเงินเท่าไหร่ จ่ายเป็นค่าถ่านไม่ต้องเผาก็เลยได้มาราคาไม่สูงฮะ แล้วเพียงแค่มา แต่งขอบ แล้วก็ จับขึ้นไป มันก็เลยดูมีค่าขึ้นมาถ้าหากว่าแบบเราเราไม่แต่งขอบไม่ไม่แหบข้างให้เสมอนี่เวลาใส่มาก็จะเห็นร่องเห็นโหว่ มันก็จะไม่สวย งั้นแค่ปรับแค่นี้เองแล้วก็ได้ ของแปลกๆ รับมิดเนาะ เรียบร้อยดี นี่นะครับนี่ห้องนอนห้องนอนใหญ่โต นี่คือแท้งน้ำที่บอก เมื่อมีแท้งน้ำอยู่ตรงนี้เราปั๊มปั๊มจากน้ำบาดาลขึ้นไปสต็อกไว้รดน้ำทั้งสวนเลย มันก็ กลายเป็นแอร์ธรรมชาติให้อีกเพราะว่าน้ำเนี่ยจะปรับอุณหภูมิให้เรา เนาะถ้าหน้าร้อนเขาก็จะปรับให้เย็น หน้าหนาวเขาก็จะปรับให้อุ่น ก็นี่กัน ข้างในกับข้างนอกก็คล้ายๆกัน ฝ้านี่เราใช้ ใช้ไม้สนนอก ไม้สนนอกที่เดี๋ยวนี้เขา ไม่ใช่พวกลังนะเขาผลิตมาเพื่อจำหน่ายโดยเฉพาะ ไม้นำเข้า ตอนนี้ก็ อ่างล้างหน้า จะใช้ตอไม้ ของที่ใครไม่เห็นคุณค่าเราเห็นคุณค่าหมดเนาะ ทำตอไม้ใส่อ่างเข้า ติดก๊อกเข้าอันนี้ก็เทพแล้ว นี่คือ ห้องน้ำสไตล์ open nature ข้างบนโปร่ง เราบ้านเราอยู่หลังเดียวเราไม่กลัวใครมาปีนแอบดูหรอก <laughs> ก็ รักสไตล์ธรรมชาติแล้วก็ทำแบบ open ห้องน้ำ ก็เติมเขียวๆเดี๋ยวยังหาเวลาจะต้องปลูกให้ เอาตีนตุ๊กแกมาให้มันเลื้อยขึ้นไปอีก เดี๋ยวจุดต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินทะลุไปดูห้องครัว ห้องครัวที่ลุงหนวดก็ออกแบบเอง ทีนี้ ก็จะมี ที่ลุงหนวดทำเรื่อง สมุนไพรเนาะลุงหนวดก็จะทำผลิตภัณฑ์วางไว้นี่แหละใครมาเยี่ยมบ้านก็ ช่วยอุดหนุนกันเนาะก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นครีมนวด สมุนไพรของป้าจุเป็นคนทำอันนี้ อันนี้แชมพู อันนี้สบู่เหลว อันนี้มานี่ตัวนี้ตัวที่ กำลังเด่นดังมาก ก็คือสเปรย์กระดูกไก่ดำ ระงับปวด หัวเข่าข้อเข่าเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ แบบเรียนเรียวเรียวไทม์เนาะ คือภายในประมาณสิบนาทีหายปวด แล้วก็จะมียาหม่องไผ่ดำสูตรตาจัน เนาะอันนี้มีน้ำมันเขียว ก็ เป็นสูตรน้ำไม่มีสูตรสูตรยาหม่อง อันนี้ น้ำมันมะรุมเนาะ อันนี้น้ำมันมะรุมบริสุทธิ์ ส่วนอันนี้ จะเป็นน้ำมันมะรุมผสมว่านตาลเดี่ยวเดี๋ยวกำลังจะมีสูตรใหม่กำลังจะออกแล้วประจุ ทำเสร็จแล้วเหลือ แพ็กเกจประจุพัน มะรุม ว่านตาลเดี่ยวแล้วก็ดูทุ่ง ส่วนอันนี้คือ
ครีมกันแดด
อ่าครีมกันแดดอันนี้ของมาดามเจนใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้ อันนี้ก็ เรียกว่า
ซึมเข้าผิวเร็วไม่
อืม ครับ
ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่เป็นคราบ
เป็นว่า modern หน่อยไฮโซหน่อย high class หน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นสบู่ สบู่เนี่ยป้าก็พยายาม adapt หลายๆรูปแบบแต่จริงๆเนี่ยเราจะมีก้อนนี้นะ ที่ที่เป็น
อยู่นู่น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 
อ่าเนี่ยก็จะมีสมุนไพรที่ป้าพยายามคิดมาปรับปรับแต่งให้มันเข้ากับการถนอมผิว ส่วนตัวนี้ตัวนี้เป็น เป็นพระเอกที่ทำกันครั้งแรกแล้วก็ใช้ดีมากก็คือ สูตรขมิ้นชันกัญชา กัญชาก็บำรุงดูแลผิว ส่วนขมิ้นชันก็รู้อยู่แล้วเขามี ไอ้ คิวคูมิน สารต้านอักเสบลดการอักเสบสิว สบายรักษาเด็กเด็กวัยรุ่นเป็นสิวนี่ใช้สบู่ตัวนี้ เนาะ ก็ผลิตภัณฑ์ก็ทำเตรียมเตรียมไว้อย่างนี้ เวลาแขกไปใครมาบางทีไม่พอ <laughs> ก็ พอจังหวะมีเวลาว่างเราก็ทำ ส่วนเคสนี้เป็นเคสยาสมุนไพรที่ลุงหนวดผลิต ก็จะมี การเรียนรู้ เรียนรู้ขึ้นมาสู่การ ดูแลผู้ป่วย สมุนไพร มีแต่ของดีๆ เอาเดี๋ยวออกไปดูห้องครัว ไม่ไปถ่าย ครัวเลย
เออจะถามเขามีอยู่เขานัดแมวเราบอกไม่สนุน
นัดผู้ใหญ่ น่าจะที่หน้าเดี๋ยวบอกมืออีกทีว่าโทร
ไปได้เลยพรุ่งนี้ก็ไปได้ เขาเสร็จแล้ว
นี่ก็ภายในก็จะมีห้องรับแขก มีห้องนอนใหญ่ของหมวดป้าจุและห้องนี้เป็นห้องรับแขก ก็ใครมาก็พักห้องข้างในนี้ได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำรับแขก สไตล์เนเจอร์เหมือนกัน โปร่งโล่ง นี่ห้องน้ำสไตล์แบบนี้ จะแห้งอยู่ตลอดก็จะเกิดความ สะอาดเพราะความแห้ง มีอากาศโฟลว์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวที่ ใช้ไม้ไผ่ มาทำฝ้า อันนี้ก็ทำ คือ เราผสมผสานอันนี้เตาแก๊สรุ่นใหม่ ซิงค์ ล้างจานแล้วก็จะใช้ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ซิงค์ โต๊ะนี่ อันนี้โต๊ะเก่าเคยซื้ออันนี้ก็ ประกอบเอง เตานี่เตาเตาฟืน เตาฟืนไบโอแก๊ส ไฟแรงมากครับแต่ว่า ใช้ฟืนก็มันก็มีความจำเป็นของมันอยู่ว่ามันจะต้องเกิดเปลวไฟสีแดงเมื่อเปลวไฟสีแดงมันก็จะมี ก้นดำเนาะ แล้วก็หาวิธีปรับเอาที่รอง วงนั้นรอง ดำแต่ก้นหรือว่าเราเตรียมหม้อไว้เฉพาะ หุงแกงต้มเสร็จแล้วเราค่อยถ่ายหม้อไปเสิร์ฟ รูปแบบของการทำเตานี้ก็คือ ใช้ถังใช้ถังแก๊สมาเจาะรูแบบนี้อันนี้ก็จะเป็น วิธีทำของใน YouTube เลยแต่ว่าเขาจะใช้ปี๊บเนาะแต่เราเอามาอะแดปเป็น มาตรฐาน ตัวนู้นก็เหมือนกันตัวนี้เหมือนกัน แล้วเราก็เรียงลำดับความจำเป็นมาอ้าวหุง ต้มนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เตาปิ้งย่าง เนาะเตาปิ้งย่างก็ ส่วนพอมาถึงตัวนี้ เป็น เตาอบ อบพิซซ่าอบหมูอบไก่อบเนื้อได้หมด เนาะเลียนแบบฝรั่งเขานั่นแหละแต่เราก็มาอะแดป ปรับการใช้ ดินนี่เราใช้เราไม่ใช้ก่ออิฐ เราใช้ดินโพนจอมปลวกก็คือจอมปลวกที่มันขึ้นสูงๆ แล้วก็ เอามาปั้น เป็นชั้นๆชั้นๆนี่ก็คือฟืนที่เราใช้ ส่วน เอาเป็นนี้เนาะป้าจุเดี๋ยววันนี้เรานำเสนอ บ้านคอร์ดวูด กับห้องครัวอันอันนี้เป็นอีกความอีหงาย คือไม่อันนี้ไม่ใช่ฝ้านะครับเป็นหลังคาเลย เอา ไอ้ตัวอยู่ข้างล่างนี่หงายข้างบนก็คว่ำเป็นรางน้ำไปในตัว เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรานำเสนอที่บ้านคอร์ดวูด เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าจะมีอีกคลิปนึงชมสวนชมบ้านดิน ชมการใช้ชีวิตสไตล์ลุงหนวด ก็ อยากให้ดูข้างนอก ของห้องครัว แล้วอยู่ก็ร่มไม้นี่ตอนนี้ ถ้ากวาดลงมานี่ ใบฉำฉา จะเป็น ไปหมักทำปุ๋ยอย่างดี นี่เราปรับทำพื้นที่ของเรา เคยเห็นไหมทั้งถังเนี่ยทั้งถังเยอะๆนี่เชื้อเห็ด สูตรลุงหนวดไปเลยนะ นี่ใช้กันได้เป็นปี ก็ แบ่งปัน ให้คนที่อยาก มีเห็ดปวกเห็ดป่า อันนี้ความมีหงายเนาะ ตัวอยู่ข้างนอกข้างบนมีความข้างล่างเป็นหงาย แล้วก็มีปล่องควันออกไป กระบวนการมีปล่องเพื่อให้ไฟจุดต่อเนื่องโฟลว์ความร้อนขึ้นข้างบนมีมีอากาศเข้าข้างล่าง เนาะอันนี้นำเสนอ เอ่อเป็น อี พี หนึ่งก่อน เป็นเริ่มต้นว่าเราพาเข้ามาดูในบ้านคอร์ดวูดแล้วก็ดูห้องครัว เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะพาเดินชมสวน ว่าเราทำสวนยังไงทำแปลงเห็ดปลวกยังไง ปลูกต้นไม้เราทำอะไรแบบไหน เราจะมีบ้านดินมีระเบียงมี ฉางข้าว ก็เดี๋ยวจะอธิบายแนวคิดว่าทำไมไม่มีนาแต่มีฉางข้าว ทำยังไงได้ก็เดี๋ยวจะนำเสนอเป็น เป็นคลิปต่อไปนะครับ แล้ว ขอบคุณมากแล้วยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจของ ช่องบ้านสวนลุงหนวดปะอาวขอบคุณมากครับสวัสดีครับ